เดินเนียนขโมยแว่นตาที่ร้าน แพร วทานิกาออกมาเผยภาพวงจรปิดจากร้านแวทนิเคอร์หลังจากมีฝรั่งเดินเข้ามาขโมยแว่นจากหุ่นอย่าคิดว่าไม่เห็นด้านคนจับสังเกตเรื่องนี้อาจทำเป็นขบวนการ วันที่ 3 มกราคม 2567 คุณแพร วทานิกาเจ้าของห้องเสื้อชื่อดังไวทนิเคอร์ได้ออกมาเผยคลิปวงจรปิดของร้านไวทนิเคอร์เมื่อวันที่ 29 ธันวาคม 2566 โดยพบว่ามีฝรั่งคนหนึ่งเข้ามาในร้าน และเนียนหยิบเอาแว่นตาจากหุ่นออกไป โดยที่เขาไม่ทันสังเกตว่าตรงนั้นมีกล้องวงจรปิดและเห็นภาพของเขาตอนที่หยิบแว่นตาใส่กระเป๋าชัดมาก ทั้งนี้ชายต่างชาติคนดังกล่าว ได้เข้ามาทำทีดูของในร้านไวทนิคสาขาชิดลม และในตอนแรกมีการมองไปรอบๆก่อนที่จะหยิบแว่นจากหุ่น และพับแว่นไว้จากนั้น ก็เดินมาตรงเคาน์เตอร์และเอาแว่นใส่กระเป๋ากางเกงเมื่อจะออกจากร้านเขาก็ได้ไปเจอกับผู้หญิงต่างชาติ เช่นกันทั้งสองสบตากันแล้ว เดินออกไป คุณแพรบอกว่าบุคคลในคลิปที่เดินเลือกของเพลินจนเผลอหยิบสินค้าในร้านติดใส่กระเป๋าออกไปโดยยังไม่ชำระสตังค์ทีมงานขอฝากให้บุคคลดังกล่าว หรือผู้ที่เกี่ยวข้องกับการเผลอครั้งนี้ติดต่อกลับทางร้านไวทนิคสาขาชิดลม เพื่อชำระหรือส่งคืน โดยเร็วที่สุด ทั้งนี้ทางเพื่อนๆได้เข้ามาบอกว่าแบบนี้ถ้าลงข้อความเป็นภาษาอังกฤษ อาจจะได้ผลกว่า และดูท่าทางว่าฝรั่งแก่คนนี้ตั้งใจที่จะมาขโมยของในร้าน โดยเป็นการแกล้งมาเดินดูของแล้ว อ้อมมาอีกฝั่งเน้นขโมยของแพงและผู้หญิงที่อยู่ท้ายคลิปน่าจะแก๊งเดียวกัน และบางคนก็มาบอกว่ามีบ่อยครั้งที่ชาวต่างชาติ จะเข้ามาขโมยของในไทย และหากคุณแพรดำเนินการอย่างไร ก็อยากให้บอกด้วย เพื่อที่ร้านอื่นจะได้นำไปเป็นแนวทางปฏิบัติตาม